สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ได้ท่อมาใหม่นะครับผมจากที่เมื่อวานนี้ที่ไปซื้อมานะครับที่ร้าน ชาละวันท่อซิ่งนะครับผม แต่ว่าเมื่อวานนี้ได้ดูวิธีการ ปีเขาทำเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับแล้วก็จะลองทดลองขับให้ดูนะครับว่า อาการมันเป็นยังไงนะ แต่ว่าผมว่าบางทีมันก็จะอั้นแหละเพราะว่าผม ไม่ต้องการเอาเสียงให้มันดังมากนะครับ ตามนั้นเนาะก็ใครอยากได้แบบผมก็ชุดนี้ก็ 2,000 บาทเด้อ ถ้าเกิดว่าจะเอาเฉพาะ ID ก็ถ้าแบบนี้ก็800 บาทนะครับ แต่ว่าได้ สายรัดแบบนี้มาด้วยนะกันเวลามันสั่นนะครับมันจะได้ไม่แตกนะ ID อ้วนนะครับนะ อย่างดีเลยนะสวยงามด้วยนะครับ ถ้าท่อทรงแบบนี้ก็ 1,200 นะครับ แต่ว่าไม่มียายแก้วนะของผมนี่สั่งพิเศษนะครับอัดยายแก้วมาอยากฟังเสียงว่ามันจะเป็นยังไงนะ เสียงมันก็ นะ <laughs> ดังปุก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 ไงไม่รู้นะครับผม เนี่ยพิกัดก็อยู่แถวแถวธนาคารธกส.นะครับ สาขาโพทะเลนะครับผมนี่ชื่อร้านชาละวันท่อซิ่งนะครับเบอร์โทรก็ 0870798555 นะครับผม เจ้าของร้านก็ชื่อพี่บุญนะครับ นี่เนาะ จะฟังเสียงอันนี้ก่อนไหม เผื่อว่าจะได้แตกต่างกันหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมจะ สตาร์ท ให้ฟังนะครับผม พูดยังไงเนาะเนี่ยวันนี้ไม่เข้าท่าเลยนะ อากาศไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ร้อนๆหนาวๆไม่ค่อยสบายนะครับ เนี่ยยังสั่นอยู่นะนี่ ผมว่าไม่นานหรอกหักแน่นอนนะเนี่ย ถ้าสั่นแบบนี้เนี่ย มันต้องมีของยึดไว้นะครับหรือจะยึดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเนาะ ถือว่าดังมากเลยนะครับตัวนี้ ผมก็ไม่ค่อยชอบนะเพราะมันดังไปนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาใส่ตัวนี้กันนะครับ ก็ใส่ไปแล้วนะครับผม ก็ สวยงามนะครับอันนี้ผมชอบเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ยังไงล่ะ ออกเหลี่ยมๆเนาะผมชอบแบบนี้แหละแบบทรงเดิมก็มีนะแบบที่เป็นท่อเดิมมากับรถน่ะ แล้วก็สั้นๆเนาะปลายแหลมๆมาแบบนี้ก็มีนะครับสั่งเขาได้นะ ราคาไม่แรงนะผมไม่แพงนะน่าจะ1,000 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าพี่เขาไม่ได้ขาย ชื่อเสียงนะครับขายคุณภาพประมาณนั้น <laughs> ผมก็จะใช้น็อตหกเหลี่ยมนะครับเพราะว่ามันขันง่ายนะ ถ้าน็อตพวกนี้มันจะติดตรงหัวน็อตนะครับกุญแจมันค่อนข้างที่จะเข้ายาก <coughs> เสร็จเรียบร้อย สวยงามมาก โดนใจ ผมอีกแล้วเนี่ย น่าจะดังนิ่มนะ เหลือ ยึดขาไว้นะครับ
น็อตท่อนี่
เสร็จเรียบร้อย เราจะฟังเสียง เอาไปเก็บ เดี๋ยวดูเสียงว่าจะเป็นยังไงนะครับลุ้นด้วยกัน โอ้ น้ำนะครับน้ำยายแก้ว เสียงไม่ดังนะครับ โอ้แต่ว่ายายแก้วเป็นเรื่องแล้วครับนี่ แต่ว่าเสียงผมชอบนะผมเอานิ่มๆแบบนี้นะ แต่ว่ามันติดอยู่ที่นี่นะยายแก้วนะครับ โอ้ตายแล้วจะทำยังไงดีคราวนี้เนี่ย ขับไม่ได้นะนี่ นี่นะมองไปดูยายแก้วเต็มเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบเสียงมากเลยนะครับ มันดังไม่แรงนะครับ ด้วย แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปแก้ไขก่อนนะแต่ว่าผมขับไม่ได้แน่แบบนี้ เอายังไงดีจบคลิปไปก่อนเนาะไม่ต้องขับเนาะ เดี๋ยววันหลังค่อย ทดลองขับก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็มาลองให้ฟังเสียงก่อนนะ แต่ว่าเสียงน่ะใสมากเลยนะครับแต่ว่าเอายายแก้วออกเนี่ยผมไม่รู้นะว่ามัน จะเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นว่า ผิดที่ผมเองนะครับ ตัวยายแก้วนี่นะเพราะว่าไม่มีช่างคนไหนเขาทำนะครับ ผมเคยเห็นแต่มอไซค์เขาใส่กันเนาะแต่ว่าผมอยากเอามาลองใส่รถไถ แต่ว่าเสียงมันโอเคมากเลยนะ แต่เสียงมันใสมากนะครับแบบนี้สาวๆติดเต็มแน่นอนนะ แต่ว่าถ้าขับไป ไม่ได้แน่นอนครับคันทั้งตัวแล้วก็ ปอดอะไรเนี่ยเดี๋ยว มันจะเข้าไปในปอดนะครับเนี่ยมองเป็นสะเก็ดเต็มเลยเนี่ย โอเคเนาะดับไว้ก่อน ต้องไปแก้ไขนะครับผม ว่าจะลองขับดูไม่ได้ครับเพราะว่ามันฟุ้งนะครับผมแบบนี้ใช้ไม่ได้นะอันตรายนะครับ ไม่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใส่ยายแก้วก็ อย่าหาทำนะเพราะว่าใช้ไม่ได้นะครับผม โอเคเนาะ ก็ ลองให้ฟังแล้วเนาะก็ยังไงก็ ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะสั่งก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ 0870798555 นะครับ ชื่อพี่บุญนะครับ หรือว่าชื่อร้านเขาก็ชาละวันท่อซิ่งนะครับผม ก็เมื่อกี้ผมโทรไปหาช่างนะครับช่างบุญนะครับบอกว่า ให้ลองเอาไปติดน้ำทิ้งไว้สักคืนนึงนะครับ หรือว่าใครที่ติดน้ำนะครับก็ไม่ต้องเข้าไปใกล้เนาะ ผมว่าเขาบอกว่าน่าสักประมาณคืนหนึ่งวันหนึ่งบอกว่าหมดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันดันออกตลอดเลยนะครับ เพราะว่าพี่เขาก็ไม่อยากแนะนำให้ผ่าออกนะครับเพราะว่ามันจะเสียทรงนะ นี่เนาะมันจะเสียสูตรของเขาแล้วนะครับผมก็จะทำตามแบบนั้นนะแบบที่พี่เขาแนะนำนะครับเดี๋ยวจะ ฝากเขาติดน้ำไว้กลางทุ่งนาหรือว่ายังไงนั่นแหละก็เดี๋ยวจะทำตามแบบนั้นดีกว่า โอเคเนาะเดี๋ยว ยังไงวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ